พบกับไปป์ Dunhill นะครับผมอันนี้ของลูกค้าอ่าส่งมาซ่อม stem นะครับ อ่าคราวนี้ผมก็เลย คือ stem ตัวเนี้ยอาการมันคือเวลาใส่อะแล้วตัว stem มันมันหลวมนะครับ อ่าแล้วคราวนี้ลูกค้าก็เลยส่งมาซ่อมแก้ stem หลวม แต่ว่า ผมแถม ผมแถมขัด stem ให้นะครับ อันนี้คือขัด stem เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือที่ผมแถมเข้าไปให้ จากการซ่อม เพื่อให้มันแน่น อ่ะเรามาดูความแน่นกันครับ นี่ดึงไม่ออก ต้องหมุนนะครับ เวลาใส่ คือตอนแรกเนี่ยใส่ปุ๊บหลวมดึงออกง่ายเลย เนี่ยครับ สังเกตเนี่ยคือผมกดแรงเท่ากันนะ แต่มัน มันแน่นอะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือผมขัด stem ก็คือเหมือน renovate อะครับ เหมือนผม renovate ไปให้เลย อันนี้ stem ผมขัดให้ แล้วก็ตัวเบ้าไปผมเคลือบให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ขัดทำความสะอาด คือถ้า renovate อ่ะมันจะ มันจะสะอาดกว่านี้ อันนี้ยังคงมีรอยดำยังคงมีอะไรอยู่นะครับ ตรงเบ้าก็ยังคงมีคราบอยู่ นี่ตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ขัดเลย เพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่ให้ยุ่งกับตัวนี้เลยนะครับ ผมก็เลย เคลือบไปให้อย่างเดียว นะครับ เพื่อให้มันดูเงา ดูใหม่ไม่ดูซีด เพราะว่าเดิมตอนแรกมาคือสีซีดมาเลยนะครับ โอเคครับผม นี่ครับ สวยงาม บ๊ายบาย